เรื่องที่สองเรื่อง หมูทองคำปากเหม็น เมื่อพระศาสดาอาศัยกรุงราชคฤห์ประทับอยู่ในกาพระเวฬุวันกรันทกานิวาปสถาน ทรงปรารภเปรตผู้มีหน้าเหมือนสุกรตนหนึ่งจึงตรัสคำเป็นต้นว่ากายโยเตสปโสวันโนดังนี้ ได้ยินว่าในอดีตกาลในศาสนาผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะได้มีภิกษุรูปหนึ่งเป็นผู้สำรวมทางกายแต่ไม่สำรวมทางวาจาด่าปริพาทภิกษุทั้งหลายมรณภาพแล้วไปบังเกิดในนรก ไม่ในนรกนั้นสิ้นพุทธันดรหนึ่งจุติจากนรกนั้นแล้วในพุทธบาทการนี้บังเกิดเป็นเปรตถูกความหิวกระหายครอบงำด้วยเศษวิบากกรรมนั้นนั่นแลณเชิงเขาชีชกูใจกรุงราชคฤห์ร่างของเปรตนี้ได้มีสีเหมือนทองคำแต่หน้าของเปรตนั้นเหมือนหน้าสุกรลำดับนั้นท่านพระนารทะอยู่ที่เขาคิชกูชำระร่างกายแต่เช้าตรู่ถือบาตรและจีวรกำลังเที่ยวบิณฑบาต ยังกรุงราชคฤห์เพราะเปรตนั้นในระหว่างทางเมื่อจะถามกรรมที่เปรตนั้นทำจึงกล่าวว่ากายของท่าน ล้วนมีสีดุจทองคำรัศมีกายของท่านสว่างไสวไปทุกทิศแต่หน้าของท่านเหมือนหน้าสุกร คือหน้าหมู เมื่อก่อนท่านได้ทำกรรมอะไรไว้ เปรตนั้นถูกพระเถระถามถึงกรรมอย่างนั้นเมื่อจะตอบจึงกล่าวคาถาว่าข้าแต่ท่านนารทะเมื่อก่อนข้าพเจ้าสำรวม กาย แต่ไม่สำรวมวาจาเพราะเหตุนั้นรัศมีกายของข้าพเจ้าจึงเป็นเช่นกับที่ท่านเห็นอยู่นี้ เปรต ครั้นแก้คำถามนั้นแล้วเมื่อจะทำความนั้นนั่นแหละให้เป็นเหตุตักเตือนพระเถระจึงกล่าวคาถาว่าข้าแต่ท่านพระนารทะเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าขอบอกกล่าวแก่ท่านสรีระของข้าพเจ้าท่านเห็นเองแล้วขอท่านอย่าได้ทำบาปด้วยปากอย่าให้หน้าสุกรเกิดมีแก่ท่านเลย ลำดับนั้นท่านพระนารทะเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาตภายหลังอาหารกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระศาสดาผู้ประทับนั่งท่ามกลางบริษัทสี่พระศาสดาตรัสว่านารทะเมื่อก่อนนั้นแลเราก็ได้เห็นสัตว์นั้นแล้วเมื่อจะทรงประกาศโทษอันต่ำทรามโดยอาการเป็นอเนกจึงตรัส จึงอาศัยวจีทุจริตและอานิสงส์อันเกี่ยวกับวจีสุจริตจึงทรงแสดงธรรมเทศนานั้นได้มีประโยชน์แก่ชนผู้ถึงพร้อมแล้วนั่นแลจบ